อี พี สาม ค่ะ คุณแม่ถามว่านอกจากหมวดสัตว์แล้วในกล่องมีหมวดอะไรบ้างแล้วมีภาพอะไรบ้างอีกนะคะ วันนี้ค่ะมาเป็นหมวดผลไม้นะคะ ด้านหลังมีคำอ่านคำแปลครบค่ะ มีทั้งหมดนะคะ ยี่สิบห้า ใบมาไปด้วยกันค่ะ Jackfruit Coconut Dragon fruit Durian Grape Guava Cherry Cantaloupe Blueberry Banana Apples Watermelon Sugar apple Strawberry Rose apple Rambutan Orange Papaya Pineapple Pomegranate Pomelo Mangosteen Mango Rinji Kiwi Jackfruit Coconut ครบค่ะ ทั้งหมดรวมกันนะคะได้ ยี่สิบห้า ใบเลยนะคะ เป็นภาพจริงหนังขาวแบบนี้นะคะ มีมาในการ์ดกล่องน้ำเงินนะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยค่ะ กดสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยนะคะ